คุณสมบัติของศตวรรษที่ สิบเอ็ด คืออะไรหรอคะ แน่นอนค่ะ หนูจะมาอธิบายคุณสมบัติของศตวรรษที่ สิบเอ็ด แบบเข้าใจง่ายๆ และเป็นระบบให้คุณภาพชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ศตวรรษที่ สิบเอ็ด เป็นยุคเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โลกเชื่อมถึงกันมากขึ้นในรูปแบบในการใช้ชีวิตการทำงานและการเรียนรู้ และเปลี่ยนไปจากอดีตในยุคนี้จะมีทักษะและคุณสมบัติที่ช่วยให้ปรับตัวประสบความสำเร็จในยุคนี้ได้ค่ะ หนึ่ง ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม จะมีความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม การสื่อสาร และการทำงานอย่างร่วมกัน สอง ทักษะด้านเทคโนโลยีและสื่อ จะมีการเรียนรู้สารสนเทศ การเรียนรู้เท่าทันสื่อ และความสามารถด้านเทคโนโลยี สาม ทักษะชีวิตและอาชีพ จะมีความยืดหยุ่นและปรับตัว ความเป็นผู้นำและกล้าตัดสินใจ บริหารจัดการตัวเองได้ดี สรุปง่ายๆนะคะ คนในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ไม่ได้เก่งแค่ในความรู้ในห้องเรียนเท่านั้น แต่ต้องเก่งในเรื่องทักษะชีวิตในการใช้เทคโนโลยี และการคิดวิเคราะห์ด้วยเพื่อให้ความสามารถอยู่รอดและประสบความสำเร็จในโลกยุคใหม่ได้ ขอบคุณค่ะ